ครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ Copy Trade นะครับ ก็คือเมื่อทุกคนสมัครของโบรก จี เอ็ม ไอ เสร็จแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาเปิด เปิดเป็นบัญชีลงทุนนะครับ เพื่อเปิดบัญชี Copy Trade นะครับ Copy Trade ก็คือ Copy ของผมได้เลยนะครับ ผมใช้ EA ในการรันนะครับ ก็กำไรประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ให้เรามากดที่ สาม ขีดซ้ายมือนะครับ และให้เลือก Social Trade พอกด Social Trade ปั๊บนะครับ ให้เปิดบัญชีนักลงทุนครับ อันที่สองนะครับ หัวข้อแรกนะครับ Master สำหรับ Copy นะครับ ให้เรากดตรงด้านขวานะครับ ที่เป็นลูกศรหัวกลับครับ กดมาครับ ให้เรานำ ไอ ดี นะครับ เพื่อมาใส่ค้นหาครับ ให้เราใส่ ไอ ดี นะครับ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ห้า แปดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วเรากดค้นหาครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่า เจ เอ็น พี พ่อบ้านเทรดเดอร์นะครับ เราก็กดไปเลยครับ พอกดเสร็จปั๊บ ให้เรามาใส่รหัส ไอ บี ด้วยนะครับ ให้เราใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ G M P สามหนึ่งหก เจ็ดสี่ แล้วเราก็ติ๊กครับ แล้วก็กดเปิดบัญชีได้เลยครับ แล้วเราก็สามารถฝากเงินได้เลยครับ ระบบมันจะ Copy Trade เองอัตโนมัติเลยนะครับ มันก็ออกไม้ทำกำไรได้ปกติครับ ถ้าเราไม่อยาก Copy Trade แล้วเราก็สามารถปิดไม้ทั้งหมด แล้วเราก็สามารถถอนทุนได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ